แล้วแต่พันเทิงพี่น้อง แล้วก็พันลุ่มก็ลงมา ได้สอง สี่ ได้ 4 ไฮ่ เหลืออีกพันลุ่มพี่น้อง ปู๊น ลุ่มต้นอันนี้ลงไป มัดอยู่ประมาณ 10 คนพี่น้องเอ้ย นี่แหละ มัดข้าว ทั้งจ้าง ทั้งเพิ่นมาซอยเนาะพี่น้อง เพราะว่าข้อยอยากให้มันแล้วไว ข้อยก็เลยจ้าง ให้บ่าวน้ำไปหาเขาเจ้ามามัด ร้อยละ 50 กำลังสิขึ้นกินข้าวเที่ยงพี่น้อง ป๊าดโธ่ แดดเหลือมยิบๆ บรรยากาศเถียงไฮ่เถียงนาก็จะประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย กำลังพากันเฮ็ดกินพี่น้องเอ้ย โอ้ ออก อาจิวได้ไข่นกพี่น้อง ไก่จังห้างบ่เอ้ย
บ่จัง บ่จ้างดอก
กูก็บ่ได้เห็นแม่มัน กูก็บ่ได้ถามแล้วมันจังหรือบ่จัง
เฮ้ย หมอจ้ากับยายดำนั่นเห็นลูกไก่ผัดบ่ได้อันนั้น
เขาว่านกกระสูงเลย
บ่ นกไก่นา
นั่นเด้นางข้าวขั่วถุงหนึ่งมันก็นี่น้ำตาลกระทอง
กำลังพากันวุ่นวายเฮ็ดแนวอยู่แนวกินพี่น้องเอ้ย
เอามันลงเลยบ่นี่หม้อนี่
เออ มันลงเลยเฮ้ย มื้อนี้ได้หยัง ตำบักหุ่ง ลาบ
ลาบซอยได้
ซอยปลา
มันน้อย ย่านบ่พอกิน
เออ
อันดอกไฟจากแบตตัวนั้นมีจะ
กากกับมูน
เอากระเดียวว่าบูนั่นขี่รถมานะ
อันนี้เราสิกินอยู่นี่
เออ ฮ้อน
เนาะ ตำข้าวปุ้นพี่น้อง
มันบ่มีเตียงอะไรเฮ็ดได้ซะ
คันบ่สาดมาปลูกอยู่ตารางพี่น้องมุงวงอยู่
สาดน่ะมีจักอันหัวหน้า
สาดมีอันเดียว
มื้อนี้เองบ่ได้ถือมาได้
นี่
แจ้งบ่ได้ถือมาบ่
โอ้ เองบ่ได้เอาลงมาเฮ้ย
เฮ้ย มื้อนี้
ผ้ายางเด้บ่มีบ่
สาดอันเก่าอยู่ไสสาด
กันเด้นี่
บ่ สาดอันนั้นนะ สาดยางนะ
น้ำพลานนะลูก
อันนั้นบ่ได้ให้เขาบ่ต้มนะ
ซั่วข้าวปุ้นยายดำพี่น้องเอ้ย
ใช้ตัวนี้บ่ได้
ปาด
ถุงอันนี้เบิ่งเอา
ได้อยู่ก็จะ
เอาตัวนี้ไปได้ ซ้อนกันบัด
เกิดหัวเอ๊ะ เอ๊ะ เจ๊ะ แล้วข้าวเจ้านะ บ่
โอ้ย บักมันหายยังสิว่าบ่ มันจนได้ถอดเกิบลงไปตัด
อันใด อยู่ลุ่มนะ
สบายดีพี่น้อง มันให้ว่าอย่าเฮ็ดจักเทื่อแนวนี้ให้หลานให้จื้อมันว่า และเองกับบ่จิ้วน่ะเป็นผู้เก็บเฮ้ย
เอาข้าวไทยแก่
น้องทำเป็นผู้ตัด
โอ้ย
โอ้ย เกิดบูด
แต่เอาตัวเองก็ยังสิบ่รอดเลย
พาผิวมาอย่าง
มานึ่งอยู่เบิ่งแน่เฮาน่ะทุ่มเทกับข้าวเจ้าน่ะ เบิ่งเฮาแน่
โอ้ย ของมันสิไปหาพ่อเฒ่ามันเฮ้ย
จิ๋วบ่ไปนะจิ๋ว
มันบ่ได้ไปเด้อ
โอ้ บ่ฮั่วบ่เอื้อนน่ะนะ ฮั่ว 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 โอ้ย ถุงแบ่งกับข้าวให้พนักงานก็ได้
บ่ถือมาเลย
โอ้ย เฮาก็บ่ได้ว่าสิบ่ได้แบ่งนี่แหละ นึกว่าสิเพิ่นสิกินอยู่นี่ พักเที่ยง อ่ะ พี่น้องมาติดตามกินข้าวนำกันเบิดสู่ผู้สู่คน
มันใกล้เองแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ใกล้ก็บ่ได้บ่ได้นี่นะ
ป้อนนะลูกให้ลูกมันกันตอนทำป้อนกันตอนตัวป้อนเบิ่งร้านนั้นเด้อ
ได้มันคันเหรอ ทุกคนคือคัน
เอาลูกอ่ะ
ใส่อีกบนจัดแล้วนี่นะ
ยังแฝงบุตร
เออ น่ะ หนูแอนก็ยังกิน ต้นก็กิน
แล้วน้ำยังไงดิ
น้ำแข็ง
ของมาโยนไว้ในหาดเราไล่รวย
เอามาพี่เนตที่เขาเนย
เครื่องเอ็นกลางแห้งก็นั่งกลางเนาะ
เนาะ
บ่ฮักแล้วว่า
หมอยังมีอันอยู่นี่ โลกกับบ่ฮักเจ้ามาขังมันนะ
บาทแล้วสี่คำ
แล้วเลย
เลย เฮ้ย มื้อน่ะเองลืมไข่ผุอยู่ในนี้หน่วยหนึ่ง
ลืมไข่ แม่ร้อยทิ้ง เอาให้เอาทิ้ง
เสียบ่
บ่เป็นตะกินดอกว่ะ ดอยอยากอยู่ของทิ้งทิ้งว่ะ
บ่แล้วลูก จ้ำ จ้ำมันน้ำต้มมันจังจาน
ผักอยู่ในกระต้านะ
เออ เอาผักมากันอยู่กระต้า
อย่างนี้กระต้าเออร์เบอรี่นะ ค่อยล้างแล้ว กระต้าเฮากระต้าเออร์เบอรี่แหละ
ยังนักเรียนเก่งมันโน่นะ เอาโน่ให้
ค่อยล้างแล้ว
เอาตัวห้องต้นก็มีเก่งมันมีนะบ่โน่มีอยู่ มี
ลาบซอยปลาเป็นยังไงเฮ้ย
ว่าเฮ็ดจ้ำจ้ำมันบ่พอกันกิน
ปั่นถึงจานนะ
เด็กน้อยคือเบิดแล้วที่กัน
เอามา
เปิดเพลงเนาะ
บักตี้เนี่ยมันลงพุ่นบ่ บ่เยอะ มันลงพุ่นบ่บักตี้
มันสิลงได้
มันเผ็ด
ก็อยู่ที่นั้นต้องเข้ามาอยู่
มานอนอยู่ที่นั่น
แม่นความเจ้าต้องเข้ามาอยู่เฮือน
แล้วเนาะ
อีแม่ไปบอกอันย่าโกมาวันเกี่ยวข้าวให้นะ ลาวว่าอันหลานบ่พาลง อยากลงไปหื้อข้าวซอยเขาให้มันแล้วเนาะ
มันบ่พาลงเลย
มันบ่พาลง เราก็ไปบ่ได้
อยากเล่นก็เล่นเถอะลูก ของแม่เด้ แถวโทรศัพท์แม่เด้
อยากได้เกม
โหลดเอาเถอะลูก
อยากได้เกมอีหยัง
เกมมาบายสี
ต้นเอ้ย
เขาให้ลาวมาเลี้ยงหลาน ลาวเกิดหลาน
อันบ่ได้ เปลี่ยนให้หนูแอนเล่นลูก เออ มาหา
บ่ได้เงินเดือน
ของหนูแอนเด้ อ้ายเอาให้อยู่ แล้วก็เอาเกมอันนี้ เปิดเกมให้ ไม่ใช่เกมนะ เออ
ตัดทิ้งไปตก อันไหนดี แนวใดบ่ดี แนวใดบ่ดี กูบ่จักเลย เอาลงเบิดเลยโตเลย
ตัดออกบ่
บ่มีลิขสิทธิ์ในชุมเฮาเลยบ่
เออ
สงวนสิทธิ์ในชุมเฮาแน่ว่าติ
เออ แต่ว่าบ่ดีก็ตัดออกเนาะเฮ้ย
ถ้าอีเลิศเดี๋ยวจะให้คือว่าเก็บมา
เบิดแล้วลูก เบิดแล้ว
นะ
อยู่ถุงเจ้าบ่แม่นบ่ อยู่ไผวะ
บ่ได้ไปเก็บ
ข้อยเก็บ เออ
เอารถไปเก็บเอา
ข้อยล้างแล้ว ก็ไปเบิ่งกัน ผักกระโดดด้วยข้ามมันน่ะบ่มี
บ่เอาแบบเยอะ
บ่มัก
นั่งเลย
อันนั้นแหละเนาะ คนเคยกินแล้วมันบ่อยาก
บอกว่าเคยกินมันเคยอยู่นะมัน
อ้อมกลางอ้อมแมวอยู่
ป่าผักอีเลิศบ่
แต่ว่านอนก็ได้กิน บ่จักยามหมาน้อยแล่นพา
งัวก็มากเลยบัดนี้ แต่เพิ่นเป็นพ่อนี่ว้าย แค่บ่หัว
เพิ่นว่าเจ้านั้นเจ้าเอาน้ำให้มันนะ เจ้าไว้นะจ๊ะ
บอกว่าเราอิ่มบ่อิ่มก็อยู่ในรักนี่เด้อ
เทิงห่มอยู่
มันก็บ่เออเนาะ มันก็สมอยอยู่
มาเมื่อเกี่ยวนั่น เมื่อฮอดว่าง่วนกุมุมกุมุมอยู่ในเฮือน ว่าผู้ใดเอามาเนาะ
แต่บ่ได้บอกลุงโจดบ่
โอ้ย มันไปเลย
ไม่ไปก็แล้วมาแต่เว้นก็ให้เราเมียนให้คือเก่า
มันจะเอาตัวมืดบ่เฮ้ย
หลังจากมันมืดคือเก่า
ค่ำแล้วก็เมือค่ำนึง
มื้อนั้นลุงโดดเอาไปเมียนให้
มันยังวะ
บ่เข้าให้บ่จุด
มันคือบ่ยกติดมันนะคะมาเลย
มันใกล้กันอยู่ว่ะ
ก็เลยบัด
เอ้า ยกของกันนี่หั่นละ
กินไปเด็กก็ใหญ่เลยเนาะ
พาน้องไปเล่น
คือบอกมากินได้ไหมให้บ่จิ้วนะ
กินเบิดหั่นน่ะ พาน้องไปเล่น
บ่เผ็ดบ่
เอาบ่
มา
ถ้าอยากได้แต่ผักขาวทองยังปลูกบ่ได้
ให้เฮาลูกดูเนาะ เฮาก็อย่าเลย
โอ้ย ข่อยน่ะเสียบไว้สี่กก สี่งา ไปแล้วมันออก มันก็มาคัก
นั่นแหละ
ล่างมันเต็มงานแล้ว
ให้เฮาลูก
ยังปลูกบ่เป็น
โอ้ย ก็เลยเสียบใส่อันนี้นะ
บ่ บ่ได้
ข่อยกะปลูกอยู่ ให้ปลูกบ่ได้
ไปสิหัก อ่ะ
ข่อยน่ะพัดไปเสียบไว้แล้วมันติดรอดนี่นะ
เฮ้ย เลิศก็เสียบไว้ตั้งแต่มาผู้ใด
ระวังมึงเผ็ด
4-5 ปีแล้ว
น้ำหมอกเด้อ
เกลือเฮาดิซะ
ยังอยู่ ยังอยู่บ่ เอามาอีกก่อน
เนาะ เอาอีกแล้ว
เอาไปเมี้ยนอีกแม่บ่เฮ้ย
ย่าบ่
มันเป็นแน่นอน ผักหูเสือนั่นงามขึ้นแล้วจ้ะ
เฮ้ย เบิ่งหมอ
ค่อยลง
ฮะ
เจ้าบ่
เบิ่งหมอต้องไทย
ก็ได้อยู่หลายล่ะ
แต่ว่ากูไปมาเขาแล้วก็ได้
เบิดละ
เจียวงามขึ้นมาเลยแบบ
บ่
แล้วก็
ก็สิใส่เอาแต่เอาก็ได้ยินว่าใส่ดูเลยสิย่านนะ
เอิ้นน่ะกินข้าวข้างเดียว
มื้อเช้านี่กินแต่บักหุ่ง
ต้องเอาแหละครับไอ้เด็ก
น้ำมันแดด
เฮ้ย หิว บัดนี้เราบ่กิน ที่มาน่ะกินนมน้อยเดียวนะ
เลย เอาชามเลย
เอามา อย่าเอามาเฮ็ดหยัง
กระซ้ำแนวกินบ่
ใส่ก้างบ่
ข้าวลูกบ่นี่นะ
เออ แนวกินลูก เบิ่งทรงแล้วค่ำหนึ่งนะ จนสิครึ่งชั่วโมงแล้ว ยังบ่ได้ฮอดใช้
ลูก กินแบบนี้ลูก เอาโม่มากินข้าวหุง
เอามา กินข้าวหุงแล้วใครแน่
สุดยอด สุดยอด แซ่บ แซ่บ แซ่บ
เฮ็ดอะไรนี่
แซ่บบ่ ข้าวหุงสะดำแซ่บอยู่
สดเฮ้ย เอาลูกอ่ะ
กินข้าวหุงแล้วกินแน่บ่
กินข้าวหุงไง กิน
โอ้ย เอาตาย
กินข้าวเหนียวคำหนึ่งน่ะเป็นชั่วโมง
เหนียวคือไปสิเกี่ยวได้มั้ย โอ้ บ่เจอเฮ็ดแต่ลูกโดด
โอ้ย ร่วงอีกแล้วเฮ้ย เอาลูกโดดลงแล้วลง
มันซีหัวใจ
เอาไม่หนองเก่ามันมากิน กินเด้อนะ มันบ่ใช่ข้าวเจ้าบ่กินเนาะ
ก็ล้างอารมณ์เลย
จังหวะปีนี้นะได้สามสอบก็กุ้มดอกลูกกินผู้เดียว
ได้ดอกหน้า จักหายหกเจ็ดหายมันบ่แม่นบ่
เจ็ดหรือแปด
บ่งามได้นะ มันตาย
มันอะไร
เอามเออ
ปีแล้วนี่นะข้าวเจ้าสี่สอบ แล้วเมื่อวานสอบหนึ่งเหลือสามสอบ
ข้าวหมูนี่เขามากข้าวเจ้าอะ ต้นหนึ่งก็กิน
ตัวบ่ได้ใช่ข้าวเจ้าบ่ใช่
ใช่
ใช่ กำลังเหลือง
ยกลูกมาคนละปีเขาก็จะถูกก็ลูกมาจากบ้าน
ไอ้กินไหม
ตะกี้มื้อตะกี้บ่กินแล้วก็มากินมื้อนี้ แม่นบ่เขาบอก
มันบ่ค่อยกิน
นะ
กิน มันป้อนอยู่
กินดูๆ แล้วก็บ่กิน
กินดูๆ หลายก็บ่กิน
กะ 4-5 มื้อหุงเทื่อ บ้าบัด
เอาไปใส่ นั่งซะก่อนนะ เอาเลย ว่า
คือแต่มันฮ้ายมื้อนี้ คือเกิบมันไปมันก็ฮ้าย ตอนอันเกี่ยวข้าวใน
น้อง บอกกลัวทุกคนบ่จุกกันเด้อเพิ่นว่า
ถือเกิบร้านค้าอีก
แล้วมันสมบูรณ์จะคู่มันทำบ่ ฮะ ปงหมอเลยเด้อ
ตอนนี้ ปงหมอนี่
มึงอะปงมึงอิ่มบ่
ตอนเว้ายืมมึงบ่ยืมอยู่บ่
มันกูไปชบ กูไปชบเอาสีดำในห้องหลาน
ผู้ใดได้กล้วยน้อยมัน กล้วยหยังกล้วยน้อย
จ้างเลย
กล้วยหอมบ่
มันบ่ตรง
อุ๊ย อุ๊ย ตกใจบ่ได้ว่ามันสิตก
กล้วยมันถูกโพด
เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพในการกินข้าวไว้ส่ำนี้ก่อนละกันเนาะพี่น้องเนาะ ติดตามเบิ่งมื้อแลงหื้อข้าวเด้อทุกคน สบายดี